มีใครรู้บ้างคะว่าหลังร้านเพชรตาปีสุกี้มีคาเฟ่ลับๆซ่อนอยู่ด้วยนี่คือร้าน
ก็ นี่
The Rustic Espresso คาเฟ่ลับสไตล์
ค่ะ
loft ร่มรื่นโอบล้อมด้วยต้นไม้และมีพื้นที่ส่วนตัวมาแล้วจ้า
มา
คือวันก่อนฟ้ามีโอกาสได้ไปงานฉลองครบรอบ ห้า ปีของร้านนี้มาค่ะ ฟ้างงมากว่าฟ้าไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งเคยรู้จักร้านนี้ คือคนเยอะมากแล้วที่ร้านบรรยากาศดีมากเมนูก็น่าทาน เครื่องกาแฟก็ใช้เครื่องเอสเปรสโซ่แบบ high-end แล้วส่วนเรื่องวัตถุดิบเขาก็ใช้ของพรีเมียม คอกาแฟไว้ใจได้เลยค่ะ เพราะมีเมล็ดกาแฟประจำร้าน ทั้งคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วกลางค่อนเข้ม และมีเมนูให้เลือกทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่ครัวซองสลัดแซนด์วิช บรรยากาศด้านในได้ feel loft อบอุ่นมี detail ส่วนด้านนอกก็ร่มรื่นเงียบสงบเหมือนอยู่ในสวนหลังบ้าน ที่ฟ้านั่งวันนี้จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ แล้ววันที่ฟ้ามาเป็นวันฉลองครบรอบร้าน ห้า ปีเครื่องดื่มแก้วละ
เครื่อง
ห้า บาท วันนี้ก็เลยสั่งมาลองทั้งมัทฉะกรัสโต้เป็นเมนูมัทฉะลาเต้ที่มีไอศครีมแมกนัมอยู่ด้านใน บากาและโซดาเป็นผลไม้สีแดงมะนาวโซดา อเมริกาโน่เย็นถูกใจสายกาแฟแบบคุณเขาเลยค่ะ
ถูก
แล้วก็ยังมีเมนูแซนด์วิชแฮมชีส เมนู chicken salad เป็นสลัดอกไก่ฟ้าว่านี่เป็นร้านกาแฟคุณภาพบรรยากาศก็ดี ตอบโจทย์สายคาเฟ่มากๆเลยค่ะ แล้วเพิ่งครบรอบ ห้า ปีไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปีหน้าครบรอบ หก ปีฟ้าว่าต้องไม่พลาด ร้านจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่ง ใครจะตามไปก็ตามไปได้ที่นี่เลยค่ะ กับร้าน The Rustic Espresso สุราษฎร์ธานี